ครับหลังจากที่ไก่เหลืองหางขาว ประดู่หางดำสูญพันธุ์ไปจากสนามไก่ชนแล้วนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่กำลังจะสูญหายไปจากสนามไก่ชน ครับสีนี้แทบจะไม่เห็นเลยนะครับช่วงหลังๆนี้หายากครับ สีลายกระเบานะครับมีน้อยนะครับ ไปสนาม 4-5 สนามกว่าจะได้เจอสักตัว ไม่รู้เป็นไงครับช่วงนี้เขาไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะครับ หลังจากเคยนิยมมาพักหนึ่งนะครับสีลายนี้ครับ แต่ช่วงนี้หายาก เหลือน้อยแล้วครับสงสัยจะ เลิกเลี้ยงกันแล้วมั้งครับ แต่สีนี้ก็แต่ก่อนก็ ชนะบ่อยนะครับสีนี้แล้วก็ตีดีด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ทำไมคนเลิกเลี้ยง แต่ผมว่ามันสวยดีนะครับถึงแม้จะ มีคนเลิกแล้วแต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ เก็บไว้ครับ มันสวยดีนะครับสีนี้แต่คนเขาไม่นิยมกันขายก็ขายค่อนข้างยากนะครับใครทำขายสีนี้ก็ ไม่น่าทำขายนะครับเพราะว่า ตลาดไม่ค่อยมีเลยนะครับ ก็อนุรักษ์ไว้นะครับสีนี้ ไว้นิดหน่อยครับ กลัวมันสูญพันธุ์ เหมือนเหลืองหางขาวประดู่หางดำ ความชอบส่วนตัวนะครับ นี้ไม่ว่ากันนะครับ คลิปสั้นๆครับสวัสดีครับ